สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอแนะนำสมุนไพรที่มีชื่อว่ากระดูกไก่ดำ ขาไก่ดำหรือว่าเรียกอีกทีก็คือปีกไก่ดำค่ะ สรรพคุณเด่นชวนให้สนใจก็ใช้แก้ปวดลดการอักเสบนะคะ ก็มีความหลากหลายในการใช้งานค่ะ ที่สำคัญก็คือมีหลักฐานยืนยันในตำราของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ แผนโบราณเราก็มีมาใช้กันนานมากแล้วถึง 5,000 ปีก็คือของการแพทย์อายุรเวทอินเดียค่ะ หรือการแพทย์ยูนานิของตะวันออกกลาง กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัย University of Illinois Chicago มหาวิทยาลัย Baptist University ของฮ่องกง เวียดนาม ก็มีการตีพิมพ์ลงในวารสาร Journal of National Product นะคะ ได้กล่าวถึงการค้นพบสารประกอบ Patentiforin A จากต้นกระดูกไก่ดำ เป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งไวรัส HIV ที่กล่าวมาก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ต่อไปเราลองมาดูนะคะ ชื่ออื่นๆเขาก็มีค่ะ กระดูกดำ กะลาดำ อันนี้จันทบุรีเรียก ปองดำ แสนทะแมน ทางตราดเรียก เฉียงพระ สุราษฎร์ธานีเรียกกันค่ะ เกียงผา เฉียงพระมอน บัวลาดำ นี่ภาคเหนือเรียกค่ะ เฉียงพระบ้าน ผีมอน สำมะงาจีน สันพระมอน นี่ทางภาคกลางเรียกนะคะ กอกระโต๊ะกะเหรี่ยง แม่ฮ่องสอนเรียกกัน ซาเลิมหลามไทยใหญ่เรียก ปัวกูตาน จีนเรียกกันค่ะ จัดอยู่ในวงอะแคนทาเซอีนะคะ ถิ่นกำเนิดจะอยู่ในเอเชียใต้ อินเดีย ศรีลังกา บังคลาเทศ เนปาล แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา มาเลเซียค่ะ ประเทศไทยก็พบทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะคะ ชอบอยู่ในบรรยากาศป่าดงดิบเขาหรือว่าริมหนองคลองบึง ริมแม่น้ำ คนไทยก็ใช้ประโยชน์มานานตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ มาดูลักษณะของลำต้นกันนะคะ ต้นกระดูกไก่ดำจะเป็นไม้ล้มลุกพุ่มขนาดเล็กนะคะ สูงประมาณ 90-100 เซนติเมตร ลำต้นจะเป็นสีแดงเข้มจนถึงสีดำจนม่วงเลยค่ะ เกลี้ยงมันลักษณะลำต้นก็จะเป็นกิ่งแล้วก็ปล้องข้อคล้ายกระดูกไก่ดำ ขนาดของข้อลำต้นก็ประมาณ 2.5-3 นิ้วค่ะ ส่วนของข้อปล้องเนี่ยจะยาวประมาณ 1-1.5 นิ้วตามลำต้น กิ่งก้านและใบก็จะมีสีแดงเรื่อๆตามไปด้วย ลักษณะใบกระดูกไก่ดำจะเป็นใบเดี่ยวเรียงคู่กัน เป็นใบหอกปลายแหลม โคนใบก็จะแหลม ขอบใบเรียบไม่มีหยักเลย ใบขนาดกว้าง 1-2 เซน ยาว 4-14 เซน แผ่นใบก็จะเรียบเงา สีเขียวเข้ม หน้าใบจะเป็นสีเขียวสด ส่วนหลังใบก็จะเป็นสีเหลืองอมเขียว มีเส้นกลางใบเป็นสีแดงอมดำ ส่วนก้านก็จะสั้นนิดนึงค่ะ ดอกของเขานะคะจะออกเป็นช่อเป็น ปลายยอดแล้วก็ปลายกิ่ง ช่อหนึ่งก็ยาวประมาณ 2-3 นิ้ว ออกดอกเป็นหลอดเล็กๆ ปลายดอกจะแยกกันเป็นกลีบ กลีบดอกจะเป็นสีขาวอมเขียวแกมชมพู โคนกลีบดอกก็จะเชื่อมติดกัน ปลายกลีบดอกจะแยกเป็นกลีบบนและล่าง กลีบเป็นลักษณะโค้งงอนเหมือนช้อน ข้างในจะมีหลอด มีเกสรตัวผู้สองก้านโผล่ขึ้นมาพ้นจากหลอด พอแก่เป็นผลก็จะเป็นฝักนะคะ ยาว 1-1.5 เซนติเมตร สามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำและเพาะเมล็ดนะคะ ขึ้นได้ดีที่ดินร่วนซุย ประโยชน์สรรพคุณสมุนไพรนะคะ รากใช้ถอนพิษงู แก้พิษสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการหัดอีสุกอีใสใช้ตำกับน้ำสุรา คั้นนำน้ำมาดื่ม กากใช้พอกแผล แล้วก็รากจะเป็นส่วนผสมในยาเขียว แก้ท้องเสีย ปวดท้อง ขับปัสสาวะ ใบจะมีรสเย็น ต้มน้ำดื่ม แก้ร้อนใน แก้ไอ แก้ไข้ แก้โรคผิวหนัง แก้ประดง เลือดคั่ง เป็นลิ่ม เป็นก้อน การกระจายโลหิต ขับเลือดเสียที่ค้างค้างที่เป็นจ้ำให้กระจายไป แก้ปวดศีรษะ แก้หืด แก้ช้ำในปวดข้อค่ะ คนที่เป็นโรคผิวหนังผื่นคันนะคะ ขัดตามข้อก็ใช้ใบอะค่ะ ต้มน้ำอาบได้เลยนะคะ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ เปลือกก็จะใช้แก้กระหายน้ำ แก้ไข้ แก้บิดค่ะ ใช้ทั้งลำต้นมีรสเผ็ด เป็นยาร้อนเล็กน้อย สรรพคุณก็จะเป็นยาขับลมชื้นตามข้อกระดูกนะคะ อันนี้ก็ใช้ทั้งต้นไปได้เลย แก้ช้ำในกล่อมโลหิต กล่อมเสมหะ ส่วนของรากและใบมาตำผสมกันก็ใช้พอกถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย เช่นพิษงูต่อผึ้งแตนนะคะ ก็ใช้ได้ เอากากมาโปะบริเวณที่แผลพอกไว้ ก็จะดูดพิษออกมาได้ค่ะ และเป็นที่น่าชื่นชมนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ได้เอารายการของยาแก้ปวดแผนปัจจุบัน ออกจากบัญชีโรงพยาบาล แล้วก็ใช้สเปรย์จากกระดูกไก่ดำนี่แหละค่ะ มาแทนนะคะ เป็นรูปแบบของยาภายนอกรูปของสเปรย์นะคะ การคิดค้นก็โดยเภสัชกร ดร.สุภาพร ปิติพรค่ะ ท่านก็มีทีมวิจัยที่สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็นำมาใช้ชื่อเป็นมัสคูสเปรย์ค่ะ เป็นที่นิยมมากในเรื่องของการต้านการอักเสบ แล้วก็ลดอาการปวดค่ะ เป็นแรงเชียร์ให้กับผลงานฝีมือคนไทยนะคะ ต่างประเทศก็มีมาเลเซียนะคะ ใช้ใบต้มบำรุงโลหิต หรือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ป้องกันภูตผีปีศาจค่ะ นำใบสดมาตำกับหัวหอม เม็ดเทียนแดงแล้วก็พอกแก้อาการปวดศีรษะ ใช้รากตำผสมเหล้าหรือน้ำส้มสายชู พอกบริเวณที่เคล็ดขัดยอก ใบสดตำคั้นเอาน้ำดื่ม เป็นยาแก้อัมพาต ในประเทศอินเดียก็ใช้ใบนะคะสำหรับใช้รักษาโรคติดเชื้อ คลิปนี้ก็ขอแจกสูตรของการทำสเปรย์กระดูกไก่ดำค่ะ เตรียมส่วนผสมดังกล่าวไว้แล้วนะคะ ก็ละลายเมนทอลการบูรเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เติมส่วนของสารสกัดกระดูกไก่ดำแล้วก็น้ำมันเขียวคนให้เข้ากันแต่งกลิ่นด้วยเปปเปอร์มินต์บรรจุขวดสเปรย์ได้เลยค่ะนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ